อีกาหัวขนาด
ว้าย ครับกุ้งสดๆเลยเต้นดงดง
เต้นดงดง
เออ
ตายก่อน
กุ้งบ่ทันตายพร้อมได้พี่น้อง
ดงเด้ง
อืม สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาพอกันครับ กับก้อยกุ้งเต้นครับ
เจ้าเจ้ากู
อันดับแรกก็คือใส่น้ำมันเครื่องก่อนครับ อืม อืม
ของเฮา
วัตถุดิบวัตถุดิบ นี
ไว้ตำเด้อไว้ตำหนึ่งไว้ตำห้อง
่ วัตถุดิบที่เราได้มามื้อนี้ครับ
อืม
สุดจัด อันดับแรกเนาะ
เต้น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 
โอ้มันก็เต้นดีตัวนี้
เอามันเต้นออกวะ
โอ้
เอาไม่ไป
โอ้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 
เอาไม่ไม่
โอ้ยเนาะ เอาเนาะ นี่
ใส่ฟังเดียวใส่ฟังเดียว เต้นมันขอเข้าไป
อืมใส่มะกอกเข้าไป
ไปเอาเกลือมาอยู่หลังบ้านมา
ใส่นี่เข้าไป สุรสนี่เส้นเซอร์นี่เด้อ
เดี๋ยวไปนั่งไปที่มันห่ม
อืม อ่า ยืนเอาดีกว่า ตามด้วยข้าวคั่ว
โอ้โห
อืม
งามงามงาม
ยังอายกล่องอยู่เด้ตอน
งามไหนมาเส้นงามเพื่อน
ตามด้วยบักนาวครับ
เออไอ้นั่นเลยงามบ่ หาโมงเป็นบ่
อืม อืม ตัวไหนของเน็กเน็ก กอก นี่บักกอกเข้าไป เหมาะเหมาะปะ
มาก่อน
อู้ บ่ส้มไหมปะ
อีกาหัวขนาด
ว้าย เป็นไดกุ้งสดๆเลยเต้นดงดง
เต้นดงดง
เออ
ตายก่อน
กุ้งบ่ทันตายพร้อมได้พี่น้อง
ดงเด้ง
อืม กินข้าวแลงนำกันเด้อ
มาครับ
โอ้เต็มคาราเบลเลยวะ
ปลากุ้งวะ
โอ้ ตัวนี้
เออ
อืม
เออ ไม่ได้แก้วกู
แบบ
กูได้กูได้เป่าคาถากันย้อนนี่ล่ะตัวนี้ล่ะมันขึ้น
ย้อนจ้วยนี่วะ
เออ
อ้าวสมเด็จเป่าอยู่วะ
ฮะ
ให้ว่าบ่ได้เป่า
โอ้ยเขาเป่า
เป่า
บ่
เออ
กูอยู่สิมาวะ
เอามึงมึงตกเทียนเลย
อืม
มึงบ่ได้เป่าอีกเก้าเดือนมึง
เอาไปแช่อีเมลพี่เอามา
ไฟอั่วม่วนใจ
อืม
มึงมาท่านไหนปานใด
เอาไปช่วยเลย เนี่ย
บ่ได้ตำบ่ กุ้งสดๆแซ่บ ลองชิมเด้อ
เลย อืม เหมาะอยู่นะใส่อัวกันเหมาะนะ
เขาขึ้นเหนียวเนี่ย
ลองชิมกับกะเพราดิ
อะไร ไส้อั่วเนี่ยนะ
ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งอ่ะ หอมดี
ถ้าเมียเมียอยากกินนี่
บอกว่ามีเป็น เอ ไอ
ระบบล่มด้วย
ระบบล่มบางหันระบบนอนมีสตาร์ท มีแบตไปข้าวหนึ่งเออ
เหมาะ
เอ ไอ นอน
อื้อหือ
แบตเต็มแล้วมันก็ว่างไว้เด้อ
สุดยอด ครับ เอาละ